ที่เท่าไหร่เกิดยางแตกระเบิดตุ้มนะ ดีหน่อยอยู่ใกล้คาเฟ่อะไรในนาที่เป็นคาเฟ่ดังๆอ่ะนะก็ คนเจ้าหน้าที่ที่ทำก็บอกว่ารอก่อนนะไปกินคาเฟ่ก่อนไปอยู่ในคาเฟ่ก่อน นะคะก็คนที่เป็นเจ้าหน้าที่นะทำยังไงนะคะคุณต้องรีบลากรถ นะคะที่ยางระเบิดเนี้ยไปร้านอู่ไปซ่อมข้างทางร้านเล็กร้านใหญ่ไม่ว่ากันนะตอนนั้นต้องรีบทำก่อน เพื่อให้รถมันสามารถที่จะวิ่งเดินหน้าได้ นะคะเพื่อให้คนที่เขานั่งรอเนี่ยในการซ่อมที่อยู่ในคาเฟ่เนี่ยเขากลับขึ้นรถแล้วก็ไปดูงานให้สำเร็จตามที่คำสั่งที่เราจะต้องไปศึกษาดูงานตามมันเป็นงานราชการที่เราต้องไป นะคะพอดูงานศึกษาเสร็จกลับจากอบต.อมก๋อยเสร็จกลับจากใต้เสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาที่สำนักงาน คนที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือคนที่รับผิดชอบในการดำเนินการไปก่อนเนี่ย เขาจะต้องมาทำรายงานฉบับหนึ่ง นะคะมาทำรายงานฉบับหนึ่งแล้วก็รายงานหัวหน้าเจ้าหน้าที่นะคะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะว่าระหว่างศึกษาดูงานไประหว่างวันนี้กับวันนี้ไปอบต.อมก๋อยจำได้แม้กระทั่งกิโลเมตรก็ใส่ไปเลยค่ะ นะคะเกิดกิโลเมตรที่เท่านี้กิโลเมตรที่110อันนี้ก็ไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะคะว่ากิโลเมตรเขาเรียกยังไงนะ เกิดยางแตกยางระเบิดนะคะ ลากไปอู่นะอู่ซ่อมลุงไก่ นะมีการซ่อมเสร็จลุงไก่บอกว่าไม่มีใบเสร็จนะในที่ร้านเป็นร้านแบบชาวไร่ชาวนา ลุงเขียนใบเสร็จเขียนเป็นลายมือลุงให้หน่อยได้ไหมก็ว่ากันไปแล้วแต่จะเก็บหลักฐานกลับมานะกลับมาเสร็จก็มาทำรายงานว่ากิโลเมตรนี้เท่าไหร่นะซ่อมไปกี่บาทแนบใบเสร็จที่คุณลุงเขียนให้นั่นแหละคุณลุงไก่เขียนให้แนบไปนะก็เสนอไปที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาเห็นเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยเขามองว่า ประกอบรายงานเสร็จสรรพเรียบร้อยโอเคสมบูรณ์เห็นด้วยก็เซ็นแรกเห็นชอบ เราจะถือว่าไอ้รายงานที่เราทำฉบับนั้นนะคะเป็นหลักฐานในการตรวจรับ เราก็เอาหลักฐานฉบับนี้นะคะไปที่การเงิน ให้การเงินเขาเบิกเงินที่ซ่อมรถไปนะให้กับเจ้าหน้าที่ที่ออกตังไปก่อน นะคะอันนี้เรียกว่ากรณีจำเป็นเร่งด่วนมิอาจคาดหมายได้ ใช้ได้ทุกกรณีค่ะแต่ต้องดูก่อนนะ เร่งด่วนจริงไหม คาดหมาย ไม่ได้ไม่รู้จะต้องทำตามปกติไม่ทัน แต่ จะมีบางกรณีนะคะที่ มักจะ เหมือนเรารู้โครงการว่าเราต้องทำอะไรอะ แต่เราไม่ทำ แล้วพอจวนเวลาแล้วเรามาอาศัยช่องเนี้ยอันเนี้ยอาจจะต้องขออนุญาตให้ข้อแนะนำนิดนึงว่าระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่ๆสตงเนี่ยเขา เชี่ยวกับเรา นะคะอันนี้ก็ระวังนิดนึงไม่ได้ห้ามท่านนะว่าไม่ให้ใช้แต่ใช้เหตุผลท่านต้องได้ด้วยนะ แต่ถ้ามันอยู่ในโครงการท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องทำอ่ะห่วงระยะเวลาเท่านี้แต่ท่านไม่รีบดำเนินการอ่ะแล้วท่านมาอาศัยแบบ 2-3 วันในการดำเนินการไปอ่ะโดยอาศัยข้อ 79 วรรค 2อันนี้มันก็จะเป็น feedback กลับมาที่อันตรายพอสมควรนะคะอันตรายในเรื่องของการตรวจสอบนั่นแหละ นะคะแต่ถ้าไม่ตรวจสอบก็สบายใจไปนะคะก็ไม่ว่ากัน นะคะอันนี้คือในเรื่องของตัว ข้อ 79 วรรคที่ 2 ใช้ได้แต่ต้องมีเหตุผลเข้าเงื่อนไข3ข้อ นะคะอันนี้คือเรื่องของวิธีเฉพาะเจาะจง นะคะ ถัดมานะคะอย่างเช่นว.119 อย่างที่วิทยากรนะคะอัมพวันบรรยายไปนะคะคุณจอยเนี่ย นะคะบรรยายไปก็หลักการก็เหมือนกันนะคะก็คือทำเหมือนข้อ 79 วรรคที่ 2 นั่นเองนะคะมันจะจับเข้าข้อเหมือนกันนะคะมาเข้าสู่กระบวนการสมมติเราได้ตัวผู้รับจ้างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ เราจะไปแบบ เหมือนเราสมมตินะอยู่ในโลกแบบเมืองทิพย์ เราได้ตัวและเรียบร้อยนะกลับมาใช่ไหมไม่ต้องไปเมืองทิพย์ใช่ไหม โอเค มาเข้าสู่กระบวนการของการทำสัญญานะคะ กระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่เราได้ตัวผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะได้มาจากวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป e-market e-bidding สอบราคาหรือคุณได้จากวิธีคัดเลือกเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแล้วแต่หรือวิธีเฉพาะเจาะจง นะคะแล้วแต่ท่านเลย พอได้ตัวผู้รับจ้างเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเราจะต้องมาเข้าสู่กระบวนการของการทำสัญญา ดังนั้นก่อนที่จะทำสัญญามันจะมีกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่ากระบวนการอุทธรณ์ นะคะ ตัวกระบวนการอุทธรณ์นะคะมันจะเป็นกรณีที่เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะกระบวนการอุทธรณ์เนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่กฎหมายเขียนชัดเจนว่า ให้ นะคะเว้นระยะเวลาก็คือ รอระยะเวลา7วันทำการนะคะในกระบวนการของการทำอุทธรณ์ให้รอเขาก่อนก็คือประกาศผู้ชนะปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้เริ่มนับไปอีก7วันทำการ นะคะเพื่อให้เขาใช้สิทธิกระบวนการอุทธรณ์ตามหมวด14คือเขามีสิทธิตามกฎหมายเราต้องรอก่อนส่วนเขาจะอุดไม่อุดเรื่องของเขา ถ้าเขาไม่อุดก็สบายไปนะคะวันที่8ส่งสัญญาเลยมาทำสัญญาได้แต่เมื่อไหร่เขาอุดขึ้นมาปุ๊บนะอุทธรณ์ขึ้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยหน่วยงานต้องทำยังไง หน่วยงานรับมาเสร็จหน่วยงานก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของการพิจารณาอุทธรณ์ นะคะโดยใช้ระยะเวลา7วันทำการ นี่ยังอยู่ใน7วันทำการอยู่นะ จากนั้นเสร็จ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ของท่านหน่วยงานเนี่ยนะคะท่านก็ต้องไปพิจารณาว่าสิ่งที่เขาอุทธรณ์เนี่ยมันขึ้นหรือไม่ขึ้นหมายถึงว่าฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นเดี๋ยวพูดสั้นๆนะมันกำกวม นะคะ ถ้า คณะกรรมการบอกว่าเฮ้ยมันฟังไม่ขึ้น ยังไงคุณก็ตก ยังไงคุณก็ไม่ผ่าน ตัวเนี้ยหน่วยงานต้องรีบส่งผลการพิจารณาอุทธรณ์มาให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ให้เขาพิจารณาที่กรมบัญชีกลางเนี่ยภายใน3วันทำการ7 7 3ทำการทั้งสิ้นนั่นคือแกประยะเวลาที่ท่านลงนามในสัญญาไม่ได้ นะคะ แต่ถ้าท่านบอกว่าพิจารณาไปแล้วฟังขึ้นนะคะเห็นตามคำอุทธรณ์ท่านก็ต้องกลับไปพิจารณาใหม่ว่าอุ๊ยฉันต้องตกคุณสมบัติหรือว่าฉันลืมพิจารณาไปตามหนังสือเวียนว214ท่านกลับไปพิจารณาใหม่อันนั้นแล้วแต่ท่าน นะเมื่อตัวผลการพิจารณาอุทธรณ์มาถึงคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนชื่อเต็มของเขาเนี่ย เขาจะมีระยะเวลาในการพิจารณาอุทธรณ์คือ30วัน ไม่มีทำการแล้วนะ30วันนับรวมเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์บอกว่าเฮ้ยมันเยอะเข้ามาทีสิเอาตรงๆนะเรื่องอุทธรณ์เข้ามาประมาณ 4,000 เรื่องจริงๆนะคะ นี่เป็นตัวเลขที่แบบชัดเจนมาก 4,000 เรื่องนะคะ ถ้าพิจารณาไม่ทันคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เขาก็มีสิทธิ์ขยายระยะเวลาได้อีก2ครั้งครั้งละไม่เกิน15วัน เท่ากับว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เขามีสิทธิ์ในเรื่องของการอุทธรณ์ก็คือพิจารณาอุทธรณ์คือ60วัน อยู่ในมือเขาต้องให้เสร็จนะต้องเข้าที่ประชุมทำสำนวนทำวาระก็จะมีน้องๆค่ะเป็นกลุ่มงานหนึ่งก็คือเรียกว่ากลุ่มงานอุทธรณ์และข้อร้องเรียน เวลาที่ท่านส่งหนังสืออุทธรณ์ไปปุ๊บเขาก็จะมีการทำสำนวนนำเข้าซึ่งเขาจะมี shortlist ตามเขาอะค่ะว่าใครมาก่อนก็ต้องให้ที่คนที่มาก่อนเพราะว่ามันนับด้วยระยะเวลา นะคะเขาก็ต้องไปพิจารณานะจะฟังขึ้นไม่ขึ้นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนแหละที่ท่านจะต้องไปดูภายใต้ข้อเท็จจริง แต่ส่วนมากที่จะฟังขึ้นอย่างที่วิทยากรอัมพวันบรรยายไปนะคะว่า214นี่แหละตัวสำคัญมาก บางทีท่านบอกว่าให้ยื่นนะผู้มีอำนาจควบคุมวงเล็บถ้ามี เขาไม่ยื่นท่านก็ไปตัดตก พอไปตัดตกเขาก็อุทธรณ์มาเสร็จก็เขียนชัดเจนว่าถ้ามีก็เขาไม่มีเขาก็เลยไม่ยื่นนะนี่ระวังนิดนึงนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะเจอบ่อยมากในห้องอุทธรณ์ก็คือ การกำหนดเกณฑ์ เกณฑ์นี่ตัวสำคัญจริงๆนะคะเพราะว่าอย่างเช่นเกณฑ์การซื้อรถนะเกณฑ์งานก่อสร้างนะคะถ้าไปดูจริงๆถ้าเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ย บางหน่วยงานนะคะไม่จำเป็นต้อง ที่ใดล่ะบางหน่วยงานเยอะด้วยแหละนะคะ มักจะไปกำหนดเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่น ถ้าไปอ่านในข้อ 21 ประกอบมาตรา 65 มันก็ไม่ได้บอกหรอกว่าไม่ให้เรากำหนดเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่นแต่ถ้าเรากำหนดแล้วเราจะดูอะไร ในเมื่อเราจะดูว่าผลงานเราก็ไปกำหนดเป็นคุณสมบัติให้เรียบร้อย นะคะไปกำหนดผู้มีประกอบอาชีพเอาก็คุณสมบัติหนึ่งในนั้น เอกสารมันก็อยู่ในคุณสมบัติทั้งหมด นะคะอันนี้แหละที่จะเจอในเรื่องของห้องอุทธรณ์เยอะมากในเรื่องของการกำหนดเกณฑ์หรือแม้กระทั่งการซื้อรถขยะรถอะไรนะตีนตะขาบขุดตีนตะขาบอะไรพวกนี้ค่ะก็จะกำหนดเกณฑ์ประกอบ จะกำหนดเกณฑ์นะคะราคาประกอบเกณฑ์อื่นอันนี้ก็จะเจอบ่อยบ่อยพอสมควรก็ไม่ใช่สมควรเยอะก็ตีประมาณ 60% ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะจาก 100% ก็จะถูกอุทธรณ์เนี่ยจะฟังขึ้นไปเยอะ นะคะซึ่งจริงๆถ้าจับหลักตามว214เนี่ยอันนี้ถือว่าจะลดกระบวนการขั้นตอนอุทธรณ์ได้เยอะพอสมควรในขั้นตอนที่เรากำหนดสเปคกำหนด TOR นะคะอันนี้ก็ให้ข้อสังเกตนิดนึงว่าอุทธรณ์เข้ามาเนี่ยจะเป็นประเด็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะในการอุทธรณ์ นะคะ ส่วนในเรื่องของการอุทธรณ์เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์แต่ไม่ใช่ว่าอุทธรณ์ทุกอย่างจะต้องอุทธรณ์ได้เสมอมันก็ต้องมีข้อยกเว้นมันก็ต้องมีบางเรื่องที่ท่านไม่ต้องส่งอุทธรณ์เข้ามา ก็มีที่แบบมันเข้าหลักเกณฑ์ไม่ต้องส่งมาเสียเวลาก็มีท่านก็ต้องไปดูว่าข้อห้ามในเรื่องของการอุทธรณ์มีอะไรบ้างนะคะเช่นเราบอกว่ามันจะต้องประกาศนะยกเว้นนะคะถ้าเป็นวิธีคัดเลือกวงเล็บกอไก่ วิธีคัดเลือกวงเล็บคอควายกรณีจำเป็นเร่งด่วนมิอาจคาดหมายได้ ถ้าท่านเลือกใช้วิธีนี้ค่ะประกาศผู้ชนะปุ๊บพรุ่งนี้เซ็นสัญญาไปได้เลยไม่ต้องรออุทธรณ์นะคะไปได้เลยค่ะ วิธีเฉพาะเจาะจงทุกวงเล็บ กอไก่จนถึงซอโซ่ไม่ต้อง ประกาศผู้ชนะพรุ่งนี้ เรียกเขามาทำสัญญาได้เลยค่ะ นะไม่ต้องนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือกรณีวงเงินเล็กน้อยก็คือไม่เกิน 100,000 บาทก็คือมาตรา 96 วรรค 3นะวงเงินเล็กน้อยไม่เกินที่กำหนดในกฎกระทรวงนะที่เราจะเขียนที่พรบจะเขียนไว้ อันนี้ก็ไม่ต้องรอในเรื่องของอุทธรณ์เช่นเดียวกันประกาศผู้ชนะพรุ่งนี้พร้อมมาเลยมาลุยนะวันถัดไปทำงานได้เลยนะไม่ต้องรอนะคะอีกข้อยกเว้นอันนึงก็คือตัวกฎกระทรวง นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องของการอุทธรณ์แล้วอุทธรณ์ตามกฎกระทรวงก็คือ ถ้าเป็นกรณีของ e-market อุทธรณ์สเปค e-market ต้อง นะคะหรือกรณีที่นะคะ เขาไปอุทธรณ์เรื่องสเปคเรื่อง TOR เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ตอนที่เราประกาศ e-bidding ให้เขาวิจารณ์สเปควิจารณ์ TOR เนี่ยแขวนไว้ให้คุณเนี่ยวิจารณ์คุณไม่วิจารณ์ คุณไม่ตีคุณไม่แสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นติดลบบวกลบไม่รู้ว่าไม่สนใจแต่พอคุณตกปุ๊บคุณมาอุทธรณ์เรื่องสเปค เรื่องการกำหนด TOR นะไม่โปร่งใสนู่นนั่นนี่เอาว่ากันไปเราก็พิจารณามันเข้าตามกฎกระทรวงเรื่องข้อห้ามการอุทธรณ์ตามกฎกระทรวงปี 60 อันเนี้ย เมื่อพิจารณาเสร็จเข้าตามกฎกระทรวงไม่ต้องส่งมานะคะ ส่วนข้อห้ามอันที่สองคือเป็นไปตามมาตรา 115 ไม่ต้อง นะคะเรามีการอะไรคะ มาตรา 115 ก็คือ กรณีที่เรายกเลิกเงินจะตกเงินจะพัก นะไม่ได้รับเงินเรายกเลิกแล้วเขาอุทธรณ์นะคะมันชัดเจน ถ้าเราจะดึงดังไปเราเอาตังที่ไหนจ่ายเขาถูกต้องไหมคะเพราะเงินเราไม่มีนะคะเรายกเลิกด้วยผลของกฎหมายนะด้วยมันเห็นด้วยหลักเหตุสมควรนั่นเองนะคะอันนี้คือในเรื่องของมาตรา 115 แล้วก็อีกอันนึงที่ท่านไม่ต้องรอในเรื่องของอุทธรณ์ ถ้าเข้าตามหลักเกณฑ์ว453ว453เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2560 ไม่ว่าท่านจะใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือวิธีคัดเลือก เขาเข้ามาแค่คนเดียว ง่ายๆเลยเข้ามาแค่คนเดียว แล้วพิจารณาเสร็จสรรพเรียบร้อยเราเดินหน้าต่อแล้วเขาเป็นผู้ชนะ โดดๆเลยนะคนเดียวเลยนะอันเนี้ยประกาศผู้ชนะปุ๊บเดินหน้าต่อได้แต่ถ้าเข้ามาหลายรายแล้วผ่านแค่รายเดียวไม่ได้ อันนี้ไม่เข้าตามหลักเกณฑ์อันนี้ต้อง ยังไงก็ต้องรอระยะเวลาในเรื่องของการอุทธรณ์นะคะอีกอันนึงที่จะเป็นตัวหนังสือเวียนอีกอันนึงนะคะ374อันนี้จะเป็นหนังสือเวียนที่ออกใหม่ล่าสุดตัวล่าสุดที่เกี่ยวกับในเรื่องของการอุทธรณ์นะคะถ้ามันเป็นกรณีที่ มีการยกเลิกก่อนวันที่มีการยื่นข้อเสนอแล้วเขาอุทธรณ์มานะคะอันนี้ไม่ใช่เป็นการอุทธรณ์ตามพรบแล้วนะคะอันนี้คุณก็ไปอุทธรณ์ตามวิปกครองปกติ นะคะปี39นะคะอันนี้คือตัวหนังสือเวียนที่ไม่ต้องรอในเรื่องของการอุทธรณ์นะถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเจอหนังสือเวียนเหล่านี้หรือเงื่อนไขเหล่านี้ท่านพิจารณาค่ะไม่ต้องส่งมาที่กรมนะ เสียเวลาท่านพิจารณาแล้วก็เข้าเศษทำปกติปุ๊บท่านเดินหน้าต่อได้เลย นะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่เข้าตามที่อย่างที่ตัววิทยากรพูดเมื่อกี้ไม่เข้าตามกฎกระทรวง2ข้อไม่เข้าตาม115ไม่เข้าตาม453ไม่เข้าตาม374เมื่อไหร่ไม่เข้าตามข้อยกเว้น4ข้อนี้ยังไงท่านก็ต้องรอกระบวนการของการอุทธรณ์เมื่อมีการอุทธรณ์เกิดขึ้น นะคะ ซึ่งการที่ทำสัญญาไปก่อนอุทธรณ์เนี่ยอันตรายพอสมควรนะคะท่านก็ต้องไปชี้แจงเองด้วยเพราะว่ามันมีหน่วยงานหนึ่งที่ วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะทางภาคเหนือเนี่ยแหละ นะคะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนาะ เขาอะค่ะไปใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป แล้วตัวหน่วยงานเนี่ยด้วยความรีบหรืออะไรเราก็อาจจะไม่ทราบเหตุผลภายในของเขาอะนะคะ เขาก็มีการลงนามไปก่อน ในระหว่างที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เขาก็กำลังพิจารณาเพราะคุณส่งผลการพิจารณา พอเสร็จสรรพเรียบร้อยอะค่ะเขาลงนามไปก่อนแล้วแล้วเราก็มีการแจ้งผลไปว่าอุทธรณ์ ถ้าฟังไม่ขึ้นมันโอเคถูกต้องไหมคะ เราก็ค่อยสบายใจหน่อย แต่ถ้าฟังขึ้นล่ะคะมันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ พอคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยออกจากห้องอุทธรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อย